ก็สวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามานะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชินชาไลฟ์กับเกม Naraka Bladepoint อีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากช่องบน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามมันเข้ามา แล้วก็คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ย ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะครับ จะพยายามทำให้ครบก่อนสิ้นเดือนนี้แล้วกัน เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะไปเล่นเกม New World อยู่ ก็คอมเมนต์ส่วนมากจะเป็นเรื่องของ Glyph นะฮะที่เพื่อนๆสงสัยแล้วก็อยากให้ test กัน โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า อย่างหน้าต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วว่าวันนี้ผมจะมา test Glyph ทั้งสองอย่าง นั่นก็คือตัวของ Tether แล้วก็ Flight นะครับ ในส่วนของ Tether เนี่ยก็จะเพิ่ม Grappling Speed นะครับ ใส่ของเม็ดเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนของ Flight เนี่ยจะเพิ่มระยะการ Grappling นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแรกที่น่าจะ test ง่าย น่าจะเป็น Flight ครับ เพราะว่าระยะเนี่ยมันไม่ต้องมาคำนวณเรื่องเวลา ในส่วนของ Tether เนี่ยผมอาจจะต้องอัดคลิป แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกันก่อน แล้วค่อยมาสรุปให้ฟังครับเพื่อคลิปนี้ผมก็เลยเปิดช่อง Glyph เพิ่มมานะครับของมาตาริโอเค โดยระยะของ grappling พื้นฐานนะครับ ปกติที่เพื่อนๆเล่นเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถรู้ได้ว่า grappling นั้น hook ถึงหรือเปล่า โดยการดูที่ไอคอนสามแฉกเนี่ย ถ้าเกิดมันมันถึงเนี่ยมันก็จะขึ้น ผมเรียกว่า hook แล้วกัน ถึงเราจะ hook ไม่โดนเนี่ย grappling spool เราก็จะไม่ลดลงนะ ถือว่าเรามา test basic ของ grappling ไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค โดยการที่ผมจะ test ครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้ระยะจากตัว เอ ไอ นะครับผม basic จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ อันนี้ สามสิบเอ็ด เมตร เราลองมาที่ สามสิบสอง สามสิบสอง ได้นะฮะ ถ้า สามสิบสาม เนี่ย รู้สึกจะไม่โดนแล้ว ซึ่งในความจริงมันอาจจะแค่ สามสิบ เมตรนะฮะ เพราะว่าเวลาเราไล่ hook ศัตรูตอน สามสิบ เมตร เราจะชัวร์ว่าเรา hook ใส่ศัตรูถึงแน่นอนครับ โอเค งั้นผมเปลี่ยนเป็นที่ใส่ talent ระยะ hook นะครับ Flight อ่า ตอนนี้จาก สามสิบ เมตรนะฮะ เรามาดูว่ามันจะไกลขึ้นแค่ไหน สามสิบเก้า นะครับ คือ standard ที่ไอคอนสีแดงขึ้นมานะครับ อันนี้ยังไงก็ hook ถึง ส่วนระยะจริงเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เหมือนจะโดนนะฮะ สี่สิบสาม นี่น่าจะไม่ไหวแล้ว ขอตีเป็น สี่สิบสอง แล้วกันนะครับ ก็สรุปได้ว่าครับ hook พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ เมตร ระยะจริงอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นะ แล้วก็เมื่อใส่ Glyph ของตัว Flight เข้าไปเนี่ย ระยะจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบเก้า ครับ แต่ระยะจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ก็ชัวร์ๆผมแนะนำว่าให้ใช้ตามระยะที่ไอคอนสีแดงขึ้นเดี๋ยวนะ ส่วนไอ้นอกระยะอีก สองถึงสาม เมตรเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยมีผล แต่ส่วนมากเราจะไม่ hook เข้าไปหาศัตรูฮะ ถ้าศัตรูแบบเผลอเราน่าจะยิงมันก่อน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่อ่าไม่รู้ก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเมื่อมันเลยระยะไปแล้วเนี่ย ถ้าศัตรูไม่อยู่นิ่งเนี่ย เราน่าจะ hook ไม่โดนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันมีไอคอนขึ้นมันจะ auto lock ให้เลยฮะ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับครึ่งแรกนะครับ ในส่วนของ Solar Flight หรือว่า Glyph ที่เพิ่มระยะขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใส่ หก เมตร ก็ตามที่ได้ test เลยครับ ตีเป็นเลขกลมๆเนี่ยก็เพิ่มมาจาก สามสิบ เมตร เป็น สี่สิบ เมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่ามีผลต่อการเล่นไหมก็ค่อนข้างมากนะครับ ใช้ได้ทั้งการ hook ปกติขึ้นตามที่สูงหรือแบบ hook ไล่ศัตรูหรือหนีศัตรูฮะแล้วในส่วนถัดมาครับ Tether เมื่อใส่ หก เมตร จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ grappling speed นะครับอ่าอันนี้ผมมาอัดเสริมนะฮะ เรียกว่าอัดใหม่เลยก็ได้ เพราะว่าผมอัดไปหลายรอบแล้วอะ สองสามรอบ แล้ว รอบแรกเหมือนมีปัญหาเรื่องใน Training Ground เนี่ยมันบั๊กครับ ผมเปลี่ยนหน้า glyph ข้างใน Training Ground แล้วเหมือนค่ามันไม่ได้เปลี่ยน แล้วพอผมอัดอีกรอบนึงเนี่ย โปรแกรมตัดต่อดัน save อัตโนมัติตอนที่ผมอัดใช้ Time Lapse นะฮะ หรือว่าใส่เวลา ก็เดี๋ยวจะเอาคลิปมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ
Two hours later.
โอเคครับ ในส่วนของ Glyph Tether เนี่ย จากที่เห็นเป็นคลิปสั้นๆนะ จริงๆมันใช้เวลาทำนานมากๆ ก็สรุปได้ว่าครับ ความเร็วของ Grappling Speed เนี่ย เพิ่มขึ้นแค่ในส่วนของ hook ที่พุ่งไปนะครับ ดูได้จากความต่างของเวลาที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่ Grappling Hook ถึงตัวศัตรูแล้วนะครับ ใจจริงก็อยากทำคลิปแล้วก็คำอธิบายให้คนที่ไม่ใช่คนไทยเข้าใจฮะ แต่ว่าความสามารถทางภาษาตอนนี้ผมยังไม่ไหวจริงๆ แล้วก็คลิปทั้งหมดที่ทำนี่ผมทำขึ้นมาด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ ยังไม่มีคนให้ปรึกษา ยังไม่มีทีมงาน ก็หวังว่าในอนาคตอาจจะมีคนเข้ามาช่วยบ้างนะครับ ถ้าสังเกตมันอาจจะไม่ได้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ผมอาจจะตัดค่าแอนิเมชันตอน hook ออกมายังไม่ตรงมากพอนะฮะ แต่อย่างน้อยก็ได้ข้อสรุปนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเศษย่อยของ วินาทีมันไม่ได้นับเป็น หนึ่งร้อยนะ มันนับเป็น หกสิบ ถ้าเกิดเอาไปบวกแล้วคูณหารปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงครับ แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามันส่งผลตรงไหนนะครับสำหรับ Glyph Tether ในอนาคตก็อาจจะทำ Glyph ของ Energy อย่าง Spirit แล้วก็ Mind นะครับ จริงๆก็อยากทำให้ครบแหละแต่ว่ามันค่อนข้างเยอะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งก็เป็น Agility อะครับผม แต่อย่างที่เห็นครับมันคำนวณยากมากๆด้วยความที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้บอก standard มานะ เราก็ต้องมานั่งวิจัย Naraka เป็นเกมวิจัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ในส่วนของ GrapplingHook แล้วก็ Glyph ทั้งสองอย่างนะครับ Tether และ Flight ก็เป็นอันที่ได้ข้อสรุปตามคลิปที่เพื่อนๆดูเลยครับผม ในอนาคตอาจจะโดนปรับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ patch note ให้เหมือนคลิปที่แล้วแล้วกัน ก่อนจบคลิปกันก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ShinShaLIVE แล้วก็แฟนเพจ Facebook ShinShaLIVE ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ ที่แฟนเพจมาส่งดาวส่งค่าขนมค่ากาแฟกันได้นะครับ ช่วงนี้ช่องก็ยังไม่โตฮะ ผมอาจจะเปิดช่องทาง donate ที่ใต้ลิงก์ description อีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจจะ donate เนี่ย หลังจากส่งก็สามารถส่งสลิปมาที่แฟนเพจได้นะครับ แล้วในต้นคลิปของทุกๆคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาขอบคุณ ก่อนเปิดคลิปกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมชินชาไลฟ์ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ